สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ ATITA CLINIC นะคะเรารีวิวการร้อยไหม Foxy Eye Lift นะคะเพื่อยกหางตาค่ะแล้วก็ยกพวงแก้ม เก็บกรอบหน้านะคะวันนี้นะคะเราจัดหน้าแบบสายฝอเลยนะคะเราไม่เอาสายเกาหลีถูกไหมคะคนไข้ ค่ะเราเอาสายฝอยกหางตาค่ะ หันด้านข้างให้เพื่อนๆดูนะคะจะเห็นว่าหางตาถูกยกขึ้นชั้นตาชี้ขึ้นได้ Foxy Eye Lift อันนี้สายฝอชัดๆเลยนะคะแล้วก็จัดโครง cheekbone ค่ะก็คือเราจัดองศาของพวงแก้มจัดแนวช่วงหน้าแก้มแล้วก็ช่วงโหนกแก้มให้ยกสูงขึ้นรับกับ Foxy Eye ที่เราทำไว้นะคะเสร็จแล้วกรอบหน้าเราไม่ทำหน้าแหลมไม่ทำหน้าเรียวค่ะแต่เรา advance กว่านั้นก็คือเราใช้การร้อยไหมเพื่อจัดกรอบหน้าให้คมขึ้นแล้วก็เห็นแนว jawline ชัดขึ้นเห็นไหมคะแนว jawline ชัดขึ้นคมขึ้น แนวร้อยไหมอยู่แนวนี้นะคะอันนี้เป็น advance เทคนิคทั้งหมดนะคะแล้วก็ใครนะคะที่ต้องการปรับแต่งใบหน้าหมอเป็นอาจารย์สอนร้อยไหมของบริษัทไหมมิ้นนะคะฮานไบโอเมดนะคะเพื่อนๆน่าจะรู้จักเทคนิคที่เราใช้เนี่ยทีมแพทย์ของเราก็ได้รับการ train เช่นเดียวกันนะคะทั้ง7สาขาสามารถทำได้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะคนไข้เข้ามาร้อยไหมกับหมอโดยตรงนะคะที่สาขาสยามนะคะก็จัด cheekbone ดึงยกหางตาทำ Foxy Eye Lift ที่สำคัญไหมของเราเนี่ยเป็นไหมคุณภาพพรีเมียมจะไม่ก่อให้เกิดผังผืดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่บวมหลังรักษาเห็นไหมคะว่าหลังจากที่เราทำเสร็จทันทีเนี่ยหน้าคนไข้ยกสวยขึ้นไม่มีรอยแผลใดๆเลยนะคะแล้วก็ไม่บวมด้วยนะคะคนไข้เห็นแล้วนะคะ ชอบเลยไหมคะ
สวยค่ะ
ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาปรึกษาหมอโดยตรงได้นะคะแล้วก็ฝากติดตามเพจของเราวันที่27นี้หมอมีไปสอนนักเรียนก็คือสอนทีมแพทย์นะคะอีก30ท่านนะคะที่โรงพยาบาลนะคะก็โซนแถวแถวสยามนี้เองนะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามเพจ ATITA CLINIC นะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะหมอเองก็เป็นอาจารย์สอนแบบเต็มรูปแบบด้วยนะคะสอนเรื่องของการร้อยไหมปรับแต่งใบหน้านะคะรวมถึงสอนในเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์ด้วยนะคะใครที่ต้องการปรับแต่งใบหน้าแบบไหนนะคะเอาแบบที่ชอบมานะคะอธิบายปุ๊บหมอเข้าใจปั๊บเลยเหมือนคุณน้องถูกไหมคะ
ค่ะ
อธิบายแล้วมาถูกทางเลยไหมคะ
ถูกทางค่ะ
ค่ะได้แบบที่ชอบนะคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าการปรับแต่งใบหน้าเนี่ยเราต้องเอาใจเจ้าของหน้านะคะไม่ใช่เอาใจเรานะคะก็เราต้องทำหน้าให้ได้แบบที่คนไข้ชอบนะคะถึงจะเรียกว่าถูกใจใช่ไหมคะ ค่ะวันนี้ก็ฝากรีวิวสวยๆของ ATITA CLINIC นะคะ บ๊ายบายกันค่ะ